สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบเกม Wuchang นะครับ Fallen Feathers นะครับ ก็ลองเล่นแบบ ROG Ally นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบที่ชาร์จแบตนะครับ เล่นอยู่ที่ปรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ เทอร์โบนะครับ ถามว่า ได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็ ถามว่า ROG Ally ตัวสีขาวเนี่ยยังน่าเล่นอยู่ไหม ตัวแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่า ก็ยังน่าเล่นอยู่ครับ ยังเล่นได้แบบสบายๆนะครับ <coughs> แล้วราคาเนี่ยไม่แพงด้วย ตอนนี้ราคาแค่หมื่นสองนะครับ วันที่เราทำคลิปเนี่ยมันราคาประมาณหมื่นสองนะครับ เดี๋ยวอาจจะสะท้อนนิดนึง ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับ เล่นได้สบายๆอาจจะหลุดโฟกัสนิดนึงอ่ะ ใครที่จะจะหาเล่นอยู่นะครับก็
I'm so excited to meet him.